แล้ววันนี้เราจะรู้ได้ไงว่าต้อง role play น้องบ่อยแค่ไหน ถ้าคุณเป็นเซลล์โจ้จะให้คุณ role play เตรียมตัวการขายทุกๆเคส อาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปเดิน role play หน้างาน แต่คุณต้องเตรียมตัวในการขายคนคนหนึ่ง เช่น ถ้าวันนี้โจต้องขายโจอะค่ะ โจจะ search Google เลยค่ะว่าโจคือใคร โจมีโปรไฟล์อะไร โจมีความต้องการอะไร โจน่าจะ match สินค้ายังไงให้โจ หรือโจน่าจะต้องการอะไรก่อนที่จะเจอคุณโจตัวจริง ที่จะเข้ามาเจอโจในหน้างาน เพราะว่าถ้าคุณเตรียมตัวทุกเคส คุณจะไม่ต้องไปนั่งเตรียมตัวตอนที่คุณจะต้องเจอหน้า คุณจะมีหัวที่โล่งและหูที่เคลียร์ในการคอยฟังสิ่งที่คุณโจพูดทุกคำและเก็บและประมวลผล ซึ่งจะทำให้คุณขายได้อย่างคมชัด คุณต้องเตรียมที่จะฟังคุณโจและขายทุกๆคำที่คุณโจอยากได้ค่ะ ส่วนสำหรับหัวหน้านะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้ง แย่สุดๆ อย่างน้อยเดือนละครั้ง เหตุผลที่ต้องทำแบบนั้น เพราะเราจะได้รู้ค่ะว่าในช่วงแต่ละช่วงของน้องอะค่ะ น้องมีพลังพร้อมที่จะต่อสู้ หรือเป็นช่วงที่โล น้องท้อแท้น้องท้อถอย และเราจะได้แก้เกมน้องทัน และเราจะได้ช่วยแก้ยอดขายของทีมด้วยค่ะ ถ้าคุณทำได้แบบนี้รับรองค่ะ คุณจะได้ยอดและน้องก็จะเก่งและคุณก็จะได้ใจลูกค้าด้วยค่ะ